สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Koh NSD กับคลิปพิเศษวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกระบบทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่น ทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องเกมรับเหนียว การเคลื่อนไหวแม่นยำ และการเล่นที่เป็นระบบสุดๆ รวมถึง 3 ผู้เล่นที่น่าจับตามองมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางมายูอิชิกาวะ วาดะนะครับ และก็โยชิโนะซาโตะ ใครที่เป็นแฟนวอลเลย์บอลทั้ง 3 คนนี้ห้ามพลาดระบบของทีมญี่ปุ่นเป็นที่รู้กันว่าเน้นเกมรับและก็การเคลื่อนไหวที่ประสานกันแบบทีม พวกเธอไม่ได้มีพลังตบหนักเท่าทีมระดับโลกบางชาติ แต่สิ่งที่โดดเด่นก็คือความแม่นยำ ความเร็วและการอ่านเกม ญี่ปุ่นมักใช้การเซตบอลเร็วนะครับ ตำแหน่งผู้เล่นสลับหมุนอย่างมีแบบแผน และมักจะตั้งเกมรับหลายชั้น ทำให้คู่แข่งต้องเล่นถึง 3-4 จังหวะกว่าจะปิดแต้มได้การเล่นของญี่ปุ่นจึงใช้พลังน้อย แต่มีประสิทธิภาพสูง เหมือนกับเครื่องจักรที่เดินเกมไปเรื่อยๆ โดยไม่พลาดง่ายๆนั่นเอง สำหรับกีฬาวอลเลย์บอลแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าระบบทีมจะยอดเยี่ยมแล้ว แต่ยังขาดตัวปิดสกอร์ไม่ได้ ดังนั้น 3 ตัวหลักที่อยากจะพูดถึงในวันนี้ ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นร้อนแรงและโดดเด่นมากๆ คนแรกนะครับ มายูอิชิกาวะ แล้วก็ทางวาดะ รวมถึงโยชิโนะนะครับ นี่เป็นตัวหลักที่ไม่พูดถึงไม่ได้ เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมจริงๆ หลังจากที่เราได้ชมการแข่งขันมาทั้ง 2 สนามแล้ว 3 ตัวหลักที่พูดถึงนี้โดดเด่นมากๆนะครับ อันดับแรกอยากพูดถึงเกมเสิร์ฟก่อน เกมเสิร์ฟทั้ง 3 คนมีประสิทธิภาพสูงจริงๆ รวมถึงการปิดสกอร์นะครับ ก็มีการเล่นที่หลากหลายเล่นฉลาด และที่สำคัญนะครับ เกมรับที่เหนียวแน่น อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่สุดยอดจริงๆ ถ้าได้ชมการแข่งขันเต็มๆในแต่ละครั้ง สำหรับกัปตันทีมนะครับ มายูหรือว่าเป็นผู้เล่นหัวเสาหลัก อิชิกาวะมายูก็คือตัวความหวังของทีม เธอมีทั้งความสามารถในการโจมตี การรับเสิร์ฟ และความเป็นผู้นำ เธออ่านเกมเก่ง จังหวะขึ้นบล็อกค่อนข้างหลากหลาย และสามารถเปลี่ยนสปีดของลูกได้ดี นอกจากนี้เธอก็ยังเป็นผู้เล่นที่สร้างพลังบวกให้กับทีม ซึ่งทำให้ทีมเอาชนะได้ในหลายๆครั้ง อีกคนนะครับ วาดะ เป็นผู้เล่นหัวเสาที่ไฟแรงมากๆตอนนี้ นักตบที่กำลังมาแรงในทีมญี่ปุ่น ต้องบอกว่าถ้าได้ลงสนามแล้วสกอร์ที่ทำได้คือ 20 อัพทุกครั้ง ก็นับว่าเป็นผู้เล่นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีความสูงไม่มาก แต่การเล่นเฉียบคม วาดะก็ยังเป็นผู้เล่นแถวหลังที่ทำแต้มได้ดีเพราะการกระโดดตบและสูง มีการกระโดดบล็อกที่แม่นยำด้วยครับ และคนสุดท้ายนะครับ โยชิโนะซาโตะ ต้องบอกว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่มาทดแทนรุ่นใหม่ในปีนี้ และก็ทำฟอร์มได้อย่างโดดเด่นจริงๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นการแข่งขันรายการระดับชาติที่เธอเพิ่งได้มาเติมเต็มไม่นาน แต่ในฟอร์มการเล่นในระดับลีกที่บ้านก็โดดเด่นไม่แพ้กัน ทุกๆครั้งที่ลงสนามเธอแสดงความนิ่งและก็มั่นใจในการเล่น โดยเฉพาะลูกตีเข้ามุมและการรับเสิร์ฟที่ลด แรงกดดันให้กับเพื่อนร่วมทีม เธอก็ทำได้ดี การกระโดดเสิร์ฟหรือว่าการจัมป์เสิร์ฟที่ยอดเยี่ยมทำให้ฝ่ายตรงข้ามรับแทบไม่ได้ 3 คนนี้นะครับถือว่าสุดยอดจริงๆในการแข่งขัน VNL 2025 ต้องบอกเลยว่าจุดแข็งของทีมญี่ปุ่นนะครับการเอาชนะทีมยุโรปที่ตัวสูงๆได้มีเด่นๆหลายเรื่องเลยเกมรับที่แน่นอ่านทางได้ดีการเล่นเร็วหรือการเล่นผสมผสานก็โดดเด่น ฟิตเนสเยี่ยมนะครับเล่นได้5เซตแบบไม่มีแผ่วไม่มีเหนื่อยเลยโดยที่สำคัญมากๆก็คือวินัยสูงเล่นตามแผนหรือการออกแบบของโค้ชได้ดีนะครับนี่ก็คือเป็นจุดแข็งที่ทีมญี่ปุ่นสามารถคว้าชัยและเอาชนะได้ถึงแม้ว่าผู้เล่นนั้นจะตัวสูงก็ตามถึงจุดแข็งจะมีมากมายขนาดนี้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าทีมญี่ปุ่นจะดีที่สุดแล้วจุดอ่อนก็มีเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของส่วนสูงการบล็อกลูกสูงๆก็จะยากเหมือนกันการตบลูกหนักๆก็ไม่เท่ากับทีมยุโรปและก็ถ้าถูกกดดันจากเกมรุกต่อเนื่องก็อาจจะเสียระบบได้ในนัดการแข่งขันกับจีนก็เห็นมาแล้วนะครับนี่ก็คือการวิเคราะห์ทีมของญี่ปุ่นจากทั้งระบบทีมที่แม่นยำไปจนถึงผู้เล่นที่มีวินัยญี่ปุ่นจึงเป็นทีมที่ไม่อาจประมาทได้เลยและการมีแกนหลักอย่างอิชิกาวะวาดะและซาโตะก็ยิ่งทำให้ทีมนี้น่ากลัวขึ้นในทุกๆสนามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Koh NSD ของเราเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิเคราะห์วอลเลย์บอลดีๆแบบนี้แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ